วาล์วกันกลับ อุปกรณ์สำคัญที่ควรมีในระบบน้ำ
รอบรู้เรื่องประปา by sanwa x BANG DIY เมื่อคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงมาตรวัดน้ำที่ช่วยเรื่องปัญหามิเตอร์น้ำผิดปกติ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญคือเช็ควาล์วกันน้ำไหลย้อนกลับในเส้นท่อครับ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักเช็ควาล์วหรือวาล์วกันกลับนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับบ้านที่ติดตั้งระบบปั๊มน้ำครับผมเช็ควาล์วหรือวาล์วกันกลับนะครับหลักๆนะครับมีอยู่3ประเภท
ประเภทแรกนะฮะจะชื่อว่าเจ้าสวิงเช็ควาล์ว
ด้านในเนี่ยวาล์วของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนบานสวิงนะครับเหมือนบานประตูที่สวิงนะครับกลับทางนะครับ อย่างเช่นก็คือว่าตัวกันน้ำไหลกลับนั่นแหละ
เจ้าสวิงเช็ควาล์วตัวนี้นะครับเหมาะสมสำหรับการติดตั้งในแนวนอนขนานกับพื้นเท่านั้น
ไม่เหมาะเลยนะครับสำหรับการติดตั้งแนวตั้งหรือแนวเอียง X อย่างนี้นะครับเจ้าตัวสวิงวาล์วตัวนี้จะไม่เหมาะเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปจะเป็นสปริงเช็ควาล์วที่จะให้น้ำเดินได้ทางเดียวเหมือนเจ้าตัวสวิงเช็ควาล์ว
ข้อแตกต่างสามารถติดตั้งทั้งแนวตั้งและแนวนอนแนว X แนวไหนก็ได้ครับตีลังกากลับหัวกลับหางไงก็ได้นะครับตามลูกศรนี้นะครับไม่มีทางไหลย้อนศรได้เลยตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่จะไม่ค่อยได้เห็นสำหรับบ้านทั่วไปนะครับแต่อาจจะเห็นได้กับบ้านที่ใช้ระบบน้ำที่เป็นน้ำบาดาลทุ่งนาต่างๆที่สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อนะครับตัวนั้นเขาจะเรียกว่า
สปริงฟุตวาล์ว
หน้าที่ของเขาคือเขาจะต้องกักเก็บน้ำให้อยู่ในระบบเพื่อสูบครั้งต่อไปจะได้สูบขึ้นมาง่ายขึ้นเพราะเป็นการสูบจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงจะเห็นได้มากนะครับตามไร่ตามสวนนะครับที่มีสระน้ำนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำสูบขึ้นมารดต้นไม้อย่างเงี้ยจะใช้ฟุตวาล์วกันเยอะมากเลยนะครับผม
ตัวต่อไปจะเป็นบอลวาล์ว
หน้าตาก็คือปกติเลยครับก็เหมือนกับก๊อกน้ำทั่วไปเป็นระบบ manual นะครับก็คือเราอยากหยุดน้ำณตรงจุดไหนเราก็ไปติดไว้ตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็ถึงเวลาอยากปิดก็ปิดด้วยมือเรานะครับต่างจาก3ตัวแรกนะครับที่จะเป็น automatic นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนี้นะครับมีชื่อว่าวาล์วลูกลอย วาล์วลูกลอยตัวนี้นะครับใช้ติดตั้งเข้ากับแท้งน้ำใหญ่ๆเลยนะครับส่วนใหญ่แท้งน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่จะถ้าเป็นตึกก็จะอยู่ข้างบนเลยวาล์วลูกลอยตัวนี้จะทำงานเป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นอัตโนมัติแบบว่าถ้าน้ำถึงระดับที่เราต้องการแล้วมันจะหยุดเหมาะสำหรับแท้งน้ำที่ไม่ค่อยได้ขึ้นไป service หรือไปปิดมือเพราะค่อนข้างที่จะทำงานอัตโนมัตินะครับคราวนี้นะครับด้วยความที่มันอัตโนมัติขึ้นไป service ยากว่างั้นเถอะนะครับมันอยู่สูงผมอยากจะแนะนำนะครับหนึ่งอย่างก็คือว่าเลือกซื้อให้มันดีๆไปเลยนะครับหรือเลือกวัสดุดีมันจบไปเลยนะเพราะว่าถ้ามันไม่จบเนี่ยเคยเห็นน้ำล้นแท้งไหมครับน้ำล้นแท้งก็คือพวกนี้แหละพวกลูกลอยเนี่ยมันเสียนะครับมันทำงานผิดพลาดก็ฝากไว้ในส่วนนั้นนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา จะไปสาธิตกันครับของวาล์วแต่ละตัวกันครับผม ตอนนี้ก็มาถึงการทดสอบตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 นี้นะครับ ว่าหลักการทำงานเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เรามาดูที่วาล์วกันกลับหรือสวิงเช็ควาล์วตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ
หลักการทำงานของเขาง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับการติดตั้งในแนวราบเท่านั้นนะครับ ลูกศรนะครับได้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าน้ำวิ่งได้ทางเดียวไปทางไหน ฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะครับ มันจะออกมาฝั่งซ้ายมือ แต่ถ้าน้ำฝั่งซ้ายมือเข้ามา มันจะไม่มีทางออกเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับ จากแบรนด์ sanwa มั่นใจได้เลยครับว่าน้ำเนี่ยมันจะไม่ไหลย้อนกลับอย่างแน่นอนครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มการทดสอบแรกกันนะครับ การทดสอบจะเป็นการทดสอบแบบง่ายๆให้เห็นภาพนะครับ ก็คือว่าผมจะลองต่อน้ำเข้าไปฝั่งซ้ายนี่นะครับ ย้อนศร พอต่อย้อนศรเสร็จ มันจะต้องไม่มีน้ำออกนะครับ เดี๋ยวลองดูกันเลยครับ ก็พันเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนทุกครั้งนะครับ เวลาต่อท่อประปาต่างๆ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เทปพันเกลียวนะครับ ควรเลือกยี่ห้อมาตรฐานเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเคยซื้อตามร้าน 20 บาทแบบบางเฉียบเลย นะครับ พันแล้วแบบโอ้โห แต่ถ้าเกิดเป็นเทปพันเกลียวตัวนี้นะฮะของ sanwa เขาเนี่ยหนานุ่มนะครับผมพันง่ายเห็นไหมออกมาสวยด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมจะต่อเข้าไปทางย้อนศรว่างั้นเถอะ แล้วผมจะต่อน้ำเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นการสาธิตนะด้วยชุดจำลองนะครับผม ตอนนี้นะครับเมื่อผมคว่ำถังน้ำลง น้ำจะต้องไม่ออกนะครับ โดยเด็ดขาดนะครับ เนี่ยผมบีบด้วยนะครับ ไม่ออกโดยเด็ดขาดแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเราลองมากลับทางกันครับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง กลับทางก็ง่ายๆครับ กลับทางเลยนะครับ ไอ้ที่น้ำที่หยดตอนนี้นะครับก็คือ วาล์วมันหมุนนะครับผมเนี่ยเห็นไหม มันทำงานผิดทางและผิดประเภทแล้วนะครับ
ตัวนี้เหมาะสำหรับการติดตั้งในแนวนอนเท่านั้นนะครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราต่อไปตามทางเลย
สวิงเช็ควาล์วตัวนี้ก็จะเปิดออกเมื่อผมกลับทางนะครับ
ด้วยขวดมีสูญญากาศนะครับ ก็เลยสาธิตได้ประมาณนี้นะครับ แต่น้ำออกจริงๆออกง่ายได้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวาล์วกันกลับอีกหนึ่งตัว ก็คือเจ้าสวิงเช็ควาล์วอเนกประสงค์กว่าตัวแรก
เพื่อการง่ายนะครับ ผมก็จะต่อเป็นลักษณะตรงเลยนะครับ เพราะว่าเราจะทดสอบในแนวตั้งนะครับ ถ้าเราต่อตามลูกศรนี้นะ น้ำจะวิ่งผ่านไปเลยนะครับ สปริงจะอยู่กับที่ เมื่อเรา ปิดระบบมันก็จะไหลย้อนลงมานะครับ แต่วาล์วสปริงตัวนี้มันจะกันก็คือสปริงจะทำงานก็สปริงจะยุบตัวลงนะครับ ด้วยแรงดันน้ำปั๊บแล้วก็จะปิดน้ำนะครับ ไม่ให้ย้อนกลับเข้าไปหาปั๊มทำให้อายุการใช้งานของปั๊มของเราเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวลองต่อคร่าวๆดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราต่อย้อนศรลักษณะนี้นะครับ ผมคว่ำขวดน้ำนี้ลงไปนะครับ มันจะต้อง ไม่ไหลย้อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองดู ดูนะครับเห็นไหม
แล้วสปริงเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ สามารถต่อแนวไหนก็ได้
เพราะฉะนั้นแนวไหนก็จะต้องไม่ย้อนนะครับเดี๋ยวลองมาดูครับแนวนี้นะฮะ แนวไหน x x นี้หงายไม่ย้อนแน่ x อย่างนี้ครับ อย่างนี้อย่างนี้แนวนอนครับ ดูระดับน้ำนะครับ เห็นป่ะหรือว่าหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ย้อนไหม แต่ถ้าหมุนอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ร้อนย้อนนะครับเมื่อสักครู่นี้ตอนคลายออกน้ำไหลออกนะครับเพราะว่าหมุนไม่ได้แต่
วาล์วกันกลับสปริงเช็ควาล์วตัวนี้
ซึ่งสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์แล้วก็วัสดุที่เขานำมาใช้เนี่ยอย่างดีนะครับผมจากทองเหลืองแท้ซึ่งทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่า ระบบน้ำของเราเนี่ยที่เราเดินในบ้านของเราเนี่ยมันจะสุดยอดมากๆเลยครับวาล์วกันกลับรูปแบบไหนก็ช่างนะครับเวลาที่เราไปหาซื้อเราจะต้องซื้อให้ตรงตามขนาดของท่อสมมุติว่าเราใช้ท่อ4หุนเราก็ต้องซื้อวาล์วกันกลับขนาด4หุนนะครับซึ่งเขาจะมีเขียนไว้บอกนี่ 1/2 นี่ก็ 1/2 นะครับก็คือ4หุนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับวาล์วลูกลอย ว่าวาล์วลูกลอยเขาทำงานยังไงนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับวาล์วลูกลอย sanwa ตัวนี้นะครับมองดูนะครับวัสดุที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นทองเหลืองแท้นะครับตัวนี้แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับฝากชีวิตไว้นะครับในถังน้ำนะตอนนี้ผมขอตัวนะครับสาธิตนะครับการทำงานของมันกันดีกว่า ลำดับแรกนะครับก็พันเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วใส่เข้าไปเลยนะครับสมมุติว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับเป็นถังน้ำนะครับขนาดใหญ่ที่อยู่บนตึกสูง <laughs> ขันเข้านะครับตัวนี้นะครับมันจะโยกได้นำด้านที่โยกเนี่ยลง ด้านล่างสุดนะครับ ขนาดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันจะอยู่ลักษณะนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปเปิดน้ำสักครู่ครับ โอเคนะครับตอนนี้ วาล์วลูกลอยตัวนี้นะครับก็ได้ทำการปิดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าหลักการทำงานนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับแต่ว่า keyword สำคัญคือควรเลือกวัสดุที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเจ้าวาล์วลูกลอยตัวนี้นะครับจะต้องถูกติดตั้งอยู่ในแท้งน้ำนะครับข้างในแท้งน้ำนะถ้าเกิดวัสดุที่ไม่ดีอาจจะมีอายุการใช้งานนะครับที่สั้นนะครับเราก็ต้องขึ้นไปเปลี่ยนบ่อยแต่ว่าสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับจากที่ผมลองสาธิตนะครับหมุนเข้าไปแล้วนะครับมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเปลี่ยนก๊อกน้ำครับผม โอเคนะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับการสาธิตหลักการทำงานเกี่ยวกับวาล์วกันกลับนะครับแล้วก็วาล์วลูกลอยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าท่านใดนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับจะสามารถเลือกซื้อนะครับมาใช้งานได้อย่างเหมาะสม
ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์ประปามิเตอร์วาล์วและก๊อกน้ำคุณภาพสูง สามารถไปช็อปได้ที่เว็บไซต์ www.sanwa.co.th
และมั่นใจได้ว่า sanwa เป็นผู้นำด้านอุปกรณ์ประปาที่ตอบโจทย์ทุกท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับ FC นะครับช่างแบงค์ DIY นะครับผมมีโค้ดส่วนลดให้สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์จากทาง sanwa ได้เลยนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ DIY ด้วยนะครับงาน DIY สิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆนะครับหรืออาจจะมีรีวิวสินค้าแปลกๆนะรบกวนกดปุ่มติดตามนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ